อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดมักกะโลงนำแน่เด้อค่ะเด้อ อิสานบ้านปายสวัสดีค่ะ ไปดอยมาค่ะมื้อนี้ ไปเอาหน่อฮวก เอาหน่อฮวกมาแล้วก็สิมาเผาเนาะค่ะ สิเฮ็ดแบบถนอมอาหารไว้กินนอกฤดูกาลนะคะ เผาแล้วเฮาก็สิเอามาเคี่ยนเนาะค่ะ ค่ะมาเบิ่งค่ะวิธีทำค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ หน่อไม้เผาเรียบร้อยแล้วนะคะบัดนี้ก็รอให้เย็นก่อนเนาะจั่งมาปอกเปลือก เย็นแล้วเนาะค่ะหน่อไม้บัดนี้เราก็มาปอกเปลือก ปอกเปลือกเสร็จเราก็เอาไปล้าง ล้างดีๆให้สะอาดแล้วก็เราก็เอามาเคี่ยนเนาะค่ะ เปลือกมันนี่เดี๋ยวเราสิเอาไปใส่โคนต้นไม้เลยค่ะ เป็นปุ๋ย ปอกเปลือกเรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราสิมาเคี่ยนเนาะค่ะ ใส่ช้อนส้อมเคี่ยนบ่มีแนวเคี่ยน เฮ็ดทุกปีละค่ะ เฮ็ดไว้กินทุกปีเนาะ เดี๋ยวคันเบิดฝนแล้ว มันก็สิเข้าหน้าหนาวหน้าหน้าแล้ง วันนี้หน่อไม้ก็บ่มีแล้ว วิธีถนอมอาหารจ้ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ เคี่ยนแล้วแล้วก็มาใส่เกลือเนาะค่ะ คั่น ค่ะถ้ามันถูกเกลือปุ๊บมันสิอ่อนเลยเห็นบ่ มื้อนี้เขาว่าดาวเคราะห์น้อยสิชนโลกก็แม่นอีหลีบ่ล่ะ สิบ่ตายสิบ่ฮะ บ่ได้ตายแต่เฮาดอกตายก็ตายเบิดน่ะ บีบเอาน้ำมันออกเนาะบัดนี้ ใส่ถุงละมัดนะคะกาเอาค่ะ ถุงหนึ่งกับคาบหนึ่งอ่ะซ้ำนี่ประมาณนี้แหละบัดนี้เฮาก็สิเอาไปนึ่งเนาะจ้ะ หม้อเฮาตั้งน้ำไว้แล้วเนาะ เฮาก็สินึ่งไว้สามสิบนาทีเนาะจ้ะ สามสิบนาทีแล้วเนาะค่ะ พอแล้วบัดนี้ ใส่ถุงอีกชั้นหนึ่งเนาะค่ะ เสือกฟางค่ะ เตรียมมามัด ค่ะสิประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราเอาเฮ็ดเลยให้แล้วแล้วเอาไปห้อยนะคะห้อยฝา เดี๋ยวเฮ็ดให้แล้วก่อนเด้อค่ะ ใส่ถุงสั้นที่สองเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แล้วก็มัดฟางเสือกฟางแล้วสำหรับที่สิห้อยฟางฝาได้เนาะค่ะ ไปเอาไปห้อยไปที่นี่ เรียบร้อยแล้วจ้าหน่อไม้อัดแบบเคียนเนาะจ้า นี่ก็เป็นวิธีการถนอมอาหารแบบหนึ่งนะคะ ของภูมิปัญญาชาวบ้าน ห้อยไว้นำข้างฝาจั่งซี้ล่ะค่ะบ่มีแดดละหม้องนี้ อย่าให้ถึกแดดเด้อ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน